เสิร์ฟความน่ารักของน้องมิริน ลูกสาวตัวน้อยของแม่คาปา เด็กน้อยผู้ติดป้าโมลามากเป็นพิเศษ ด้วยความที่แม่โมลาใจดีอ่อนโยน และแสดงความเป็นห่วงหลานตัวน้อยตลอดเวลา แถมให้กินนมตัวเองอีกด้วย นี่คือเสน่ห์ของสังคมช้างที่อบอุ่นและน่าทึ่ง เพราะช้างไม่ใช่แค่สัตว์ที่รักครอบครัว แต่ยังมีพฤติกรรมดูแลซึ่งกันและกันเหมือนเครือญาติ โดยเฉพาะกับลูกช้างสมาชิกในโขลง มักจะช่วยกันปกป้องดูแลและสอนทักษะการใช้ชีวิตให้ลูกน้อย ไม่ต่างจากครอบครัวใหญ่ที่เต็มไปด้วยความรัก แน่นอนว่าน้องมิรินโชคดีมากที่มีทั้งแม่คาปาและป้าโมลาคอยอยู่เคียงข้างดูแล เราไปชมโมเมนต์ความน่ารักกันเลยค่ะ ขอขอบคุณการอัปเดตจากร่มแดนช้างด้วยค่ะ
ทุกคนครับในวิดีโอเนี้ย ไม่ได้แค่อยากจะให้เห็นว่า น้องมิรินเนี่ยเข้ามากินนมแม่ โมลา อย่างเดียวนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะสื่ออยากจะให้เห็นก็คือว่า มันมีความ active นะครับ ของ การเคลื่อนไหวของลูกน้อย ในช่องท้องของแม่ โมลาเนี่ยตรงนี้ครับ ค่อนข้างนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 12 เดือนเมษายนนะครับ แล้วก็เป็นเช้าวันที่ทุกคนสังเกตเห็นชัดนะครับ ว่าตัวลูกน้อยของแม่โมลาเนี่ยมีความ active ชัดเจนขึ้นเยอะนะครับ ในเชิงของ physical ในร่างกายก็คือเรื่องของการตื่นตัวแล้วกันเนาะ หรือว่า มีการบีบตัวของ เนี่ยครับ ตรงเนี้ย เราจะเรียกว่าเป็น contraction แล้วกันนะครับ ก็คือเรื่องของการ มีความบีบตัวหรือว่ามีความ รัดนะครับของระบบสืบพันธุ์ภายใน หรือว่าระบบมดลูกของแม่ช้างนะครับ รวมถึง สังเกตได้ชัดเจนเรื่องของการ movement ของตัวลูกช้างนะครับ ซึ่งมันมีความสัมพันธ์กับ สองส่วนคือส่วนหนึ่งคือแม่เนี่ยกินนะครับ ทันทีที่แม่กินเนี่ย ก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดหรือสารอาหารในเลือดเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับ แล้วก็จะทำให้ลูกน้อยในท้องเนี่ย active นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่มันเกี่ยวโยงก็คือเรื่องของเจ้ามิลินเนี่ยที่ เข้าดูดเต้าบ่อยนะครับดูด มันจะโยงกันนิดนึง พอดูดเต้าบ่อยก็เลยมีความกระตุ้นนะครับ แล้วมันก็ไปเชื่อมโยงกับ contraction ก็คือเรื่องของการบีบรัดตัวของ มดลูกแม่นะครับไม่รู้ว่าส่วนหนึ่งจะเป็นเรื่องของการกระตุ้นให้เกิดการเคลื่อนไหวในสิ่งที่เราเห็นด้วยกันหรือเปล่านะครับแต่ที่เราเห็นก็คือมันมีเรื่องของพฤติกรรมของลูกช้างน้อยนะครับที่ค่อนข้างจะชอบมาใช้เวลากับ คุณป้าแล้วกันนะครับแล้วคุณป้าก็ดันเป็นคุณป้าที่พิเศษสุดใจดีที่สุดในโลกนะครับนอกจากช่วย เลี้ยงช้าง น้องกัญญาตามที่เราได้ รับทราบและติดตามกันมาแล้วนะครับก็เป็นคุณป้าหมายถึงเป็นคุณแม่ที่ ใจดีมหาศาล ช่วยเลี้ยงมิลินด้วยนะครับส่วนคุณแม่ก็ค่อนข้างจะแม่ถึงแม่จริงๆคือแม่คาปาก็ค่อนข้างจะชิลนะครับการที่มีใครสักคนมาช่วย เอาลูกหรือว่าช่วยเลี้ยงลูกบ้างมันก็น่าจะเป็นเรื่องผ่อนคลายของคุณแม่ที่ค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยล้าจากการอุ้มท้องจากการเบ่งคลอดแล้วก็จากการต้องไม่ค่อยได้นอนนะครับให้นมลูกมานาน ก็ เป็นเรื่องของโซเชียลนะครับเรื่องสังคมของ แม่ช้างลูกช้างนะครับ ที่เป็นแม่จริงกับลูกจริงๆแล้วก็สายสัมพันธ์กับ ทีมเลี้ยงพี่เลี้ยงพ่อตำแย หรือว่าพ่อควานทั้งหมดนะครับแล้วก็ ลักษณะสังคมของความเป็นครอบครัวของการมีป้านะครับแล้วก็ป้าก็จะเป็น future mom เหมือนกันจะเป็นแม่ของตัวเองในอนาคตนะครับมีเรื่องนึงที่ผมอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังก็คือมี ในส่วนหนึ่งที่เราดูแล้ว ก็เห็นใจหรือว่า วูบหนึ่งก็คือ รู้สึกเศร้าๆเหมือนกันจากพฤติกรรมบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับ แม่โมลานะครับแล้วเราก็เลยกังวลว่ามันจะมีผลกระทบอะไรกับเจ้ามิลินหรือเปล่าหรือว่ามีผลกระทบอะไรกับลูกน้อยในอนาคตหรือเปล่าคือเราสังเกตนะครับว่า ในช่วงตั้งแต่น้อง มิลินเกิดมาเนี่ยแล้วทุกครั้งที่น้องมิลินพยายามจะล้มตัวหรือว่าพิงตัวลงนอนกับพื้นนะครับนอนราบเนี่ย เราเห็นความตื่นตระหนกหรือว่าแพนิค ที่ชัดเจนของแม่โมลานะครับคือแม่โมลาเนี่ย จะร้องเลยนะครับแล้วก็พยายามที่จะใช้งวงแล้วก็ใช้เท้าเนี่ย ทำหลายๆวิธีก็คือเขี่ย ดุนด้วยนะครับแล้วก็ส่งเสียงด้วยเพื่อจะให้ลูกช้างยืนขึ้นตลอดเวลา ก็คือในความหมายที่ผมจะเล่าก็คือว่า เราค่อนข้างจะเห็นชัดเจนถึงพฤติกรรมของแม่โมลาที่ไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบให้ลูกน้อยเนี่ยลงนอน ซึ่ง ผมเองก็ไม่ได้มีเจตนาจะเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนกังวลเกินไปหรือเศร้าเกินไปแต่ว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างนะครับในใจของแม่โมลาเนี่ยแหละที่ เขารู้สึกว่าไม่ชอบนะครับแล้วก็ไม่สบายใจที่ ทุกครั้งนะครับที่เห็นลูกช้างลงนอนในท่าราบนะครับซึ่งถ้าเป็นเราในลักษณะของความเป็นมนุษย์หรือว่าความที่เราได้เจอหรือได้เห็นได้รู้เรื่องราวของแม่โมลามาเนี่ยมันก็อดที่จะเชื่อมโยงความคิดไม่ได้ว่าหรือมันจะเกี่ยวไหมนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย ตัวโมลาเขาเคยสูญเสียลูกที่ผมเคยเล่าให้ฟังในช่วงที่ก่อนที่เราจะเจอตัวเขาเนี่ย ทางเจ้าของเดิมก็เล่าให้ฟังนะครับว่าโมลาเนี่ยเคยมีลูกนะครับแล้วก็ เหมือนว่าจะดูปกติจนกระทั่งเช้าวันหนึ่งเขาไปตรวจเยี่ยมไปตรวจดูช้างเป็นธรรมดานะครับก็พบว่าลูกของแม่โมลาเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะครับก็เป็นเรื่องเศร้า ในขณะเดียวกัน ในเหตุการณ์ที่ดวงพามา ทำให้เราได้พาแม่โมลามาอยู่ด้วยกันที่ร่มแดนช้างแล้วก็ให้แม่โมลาเป็นแม่รับนะครับของ น้องกัญญานะครับก็เลี้ยงดูน้องกัญญาได้ อย่างดีที่สุดนะครับเท่าที่จะดีได้เท่าที่แม่ช้างตัวหนึ่งที่จะ เอ็นดูนะครับแล้วก็เลี้ยงจนถึงขั้นว่าได้นอนนะครับนอนเอาหลังชนกันเลยพิงกับน้องกัญญาตามที่เราเห็นแล้วเราก็ยังเป็นภาพจำของทุกคนอยู่นะครับคือโมลาเขาก็ค่อนข้างจะติดแล้วก็ผูกสัมพันธ์กับน้องกัญญาซึ่งเราก็ไปโยงว่าเกี่ยวไหมว่าเขาเคยเสียลูกทำให้เขามีความกระตือรือร้นในการที่จะเลี้ยงกัญญาและในที่สุดก็มีเหตุการณ์ที่เราต้องสูญเสียกัญญาหมายถึงแม่โมลาสูญเสียน้องกัญญานะครับก็ อาจจะเป็นพฤติกรรมที่มาจากความจำหรือความฝังจิต ความฝังใจของความรู้สึกว่าเคยสูญเสียลูกแล้วก็ ลูกอยู่ในท่านอนแล้วก็เอางวงแตะหรือว่าเอาเท้าเขี่ยแล้วก็ไม่ตื่นหมายถึงว่าไม่ฟื้นนะครับ คือผมไม่ได้ตั้งใจจะเล่าให้ไป ไกลหรือว่า จนเกิดความอ่อนไหวทางความรู้สึกนะครับแต่ว่านี่คือเรื่องของความจริงที่เรา พบก็คือว่าทุกครั้งที่มิลินเอนตัวลงนอนหรือว่าพยายามจะหลับในท่านอนเนี่ยก็คือ เขาจะเขี่ยครับ เขาจะเขี่ยเขาจะกระตุ้นเขาจะใช้งวงแตะ แบบว่ายังไงก็ไม่อยากแล้วก็ไม่ยอมไม่ชอบให้นอนในท่าราบนะครับก็เป็นอย่างนั้นซึ่งควานเขาก็ต้อง ชั่งดูนะครับระหว่างจะปล่อยให้มิลินอยู่กับแม่หรือเล่นกับแม่ หมายถึงนอนใกล้แม่ตัวเองหรือว่าจะให้อยู่กับ แม่โมลามากๆนะครับแล้วก็ไปมีผลกระทบว่าลงนอนทีไรแม่โมลาก็เขี่ยนะครับซึ่งเราก็เลยไปคิดยาวไปว่าเอ๊ะแล้วถ้าวันหนึ่งหมายถึงว่าวันที่กำลังจะเกิดขึ้นใกล้ๆเนี้ย ในหลักวันอะในหลักวันว่ากี่วันข้างหน้าหรือหลักสัปดาห์ว่ากี่สัปดาห์ข้างหน้าถ้ากรณีที่ โมลาเขาคลอดลูกน้อยเนี่ยครับที่ขยับเนี่ยของตัวเองขึ้นมา แล้วลูกน้อยของโมลา ลงนอนถ้าเกิดว่าโมลาไม่ยอมเลยคือเขี่ย กระตุ้นให้ลูกตื่นตลอดเวลาเนี่ยมันก็น่า คิดนะครับแล้วก็น่าห่วงว่าเอ๊ะมันก็จะอาจจะ ทำให้ลูกน้อยได้พักผ่อนพอหรือไม่พอหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เป็นโจทย์ที่เราจะลองดูว่า เขามีพฤติกรรมที่จะเขี่ยไม่ให้หลับ ไม่ให้นอนหลับกับเฉพาะน้องมิลินหรือว่าจะเกิดขึ้นด้วยกับลูกตัวเองในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นในหลักวันหรือหลักสัปดาห์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องเล่าที่ผมอยากจะเล่าแล้วก็ แชร์ในบางส่วนนะครับเพราะหลายๆสิ่งที่เราคุยกันหรือตกลงกันในบ้านร่มแดนช้างก็คือว่าถ้าเรามีเรื่องดีเราก็รับฟังแล้วก็มีความ ปรีดานะครับด้วยกันกับเรื่องที่ดีที่เกิดขึ้นในขณะเดียวกันถ้าหากเรามีเรื่องที่ เป็นเรื่องกังวลหรือเรื่องที่เป็นประเด็นที่ว่าเราก็เครียดเหมือนกันหรือว่าได้เห็นอะไรที่มันเป็น เป็นเรื่องราวที่เรา จำเป็นนะครับที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษเนี่ยผมก็อยากจะเอามาแชร์ให้เราฟังเพราะว่าผมถือว่า วันนี้เดือนนี้หรือว่าปีนี้มันเป็นปีที่พิเศษมากที่ทำให้ พวกเราทุกคนเนี่ย ได้ขยับตัวได้ขยับความรู้สึกมาเป็นคนที่เอ็นดูช้างแล้วก็รักช้างแล้วก็เป็นห่วงช้างกันแบบไม่เคย มีแรงกระตุ้นหรือแรงตื่นตัวกันมากขนาดนี้มาก่อนในสังคมช้างที่ผม อยู่หรือเติบโตมานะครับเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเล่าดีกว่านะครับมีอะไรก็จะเล่านะครับมีอะไรก็จะแชร์ให้ทุกคนได้รับรู้ได้รับทราบไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ ปกติหรือเรื่องที่มัน smooth นะครับหรือว่าเรื่องที่เรามีเรื่องที่เป็นประเด็นที่จะต้องปรับปรุงหรือแก้ไขนะครับเราก็อยู่ด้วยกันตามเจตนาที่เราพูดกันแล้วว่าไม่ว่าเรื่องดีหรือเรื่องร้ายเราจะรับทราบไปด้วยกันในฐานะคนในบ้านร่มแดนช้างที่เป็นบ้านที่รักช้างนะครับแล้วก็อยู่บนโลกของความเป็นจริงแล้วก็มีเหตุมีผลที่จะเข้าใจทั้งคนเข้าใจทั้งช้างแล้วก็เข้าใจทั้ง ควานในบริบทของผู้รับผิดชอบดูแลนะครับก็ เล่าสู่กันฟังแล้วเราก็คิดว่าสิ่งที่ผมเล่าเนี่ยมันอาจจะถูกเฉลยในหลักไม่นานก็คือหลักวันเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมาแน่ มาแน่ก็คือลูกของแม่ โมลาเนี่ยมาแน่เดี๋ยวพี่สวัสดิ์เชิญทางนี้แป๊บ ดูแล้วเป็นยังไงบ้างอาการ มีแววแล้วก็มีความที่จะนานหรือไม่นานอ่ะ
อาการนี่ใกล้จะคลอดแล้วครับลูกมันดีเยอะลูกมาพั่วเยอะ
มันอะไรนะ
ลูกมันดีเยอะ
มันดิ้นเยอะ
ครับลูกตีก้อน
เป็นก้อนคือเป็นคำว่าเป็นก้อนของพี่สวัสดิ์ผมขออนุญาตขยายความนะครับผมตั้งใจว่าหมายถึงว่าพี่สวัสดิ์น่าจะตั้งใจพูดว่ามันเกร็งมันเป็นก้อนมันแข็งใช่ป่ะ
ใช่ มันเกร็งมันปีกล้องแล้วก็ใกล้จะคลอดแล้วครับ
อ่าฮะแล้วมีส่วนอื่นไหมที่พี่สวัสดิ์ดูแล้วว่าเหมือนกับว่าใกล้จะ
ใกล้คลอดแล้วแหละ
อ่าฮะมีตรงส่วนอื่นนะที่ดูว่าใกล้คลอดเต้านมเป็นไงบ้างน้ำนม
เต้าโนนี่นม
พาดูหน่อยดิ
เลิก เนี่ยพูดแล้วครับ
ปูออกเดี๋ยวนะคำว่าปูออก <laughs> เดี๋ยวทุกคนไม่ทัน ปูออกคือพุ่งออกนะครับไหล เปลี่ยนสีป่ะ
เปลี่ยนสีครับ หน้าโนเลิกขุ่นครับ
พี่สวัสดิ์บอกว่าน้ำนมเริ่มขุ่นนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยตอนช้างตั้งท้องได้ระยะปลายๆเนี่ยก็จะเริ่มผลิตน้ำนมซึ่งเป็นแบบเหนียวเหนียวใสๆใช่ไหมพี่สวัสดิ์
ใช่ครับ
แล้วก็พอเริ่มขุ่นก็คือ
ใกล้คลอดแล้ว
<laughs> โอเค เหมือนกับว่าใครที่อยู่ในภัทรนี่จะต้องโดนบังคับให้พูดหมดนะ อ่ะ มาแล้วอ้าวย้ายมาแล้วกลายเป็นว่า มาอยู่รวมกันครับ <laughs> แล้วเดินมาแบ่งทำไมเนี่ยเดินมาเอาด้วย ก็ปิดท้ายนะครับด้วย โมเมนต์ของความเป็น สัญชาตญาณแห่งความเป็นแม่นะครับดูท่ายืนก็รู้ดูท่ายืนก็คิดถึงกัญญาเลยว่าแม่ที่มาเปิดเต้าให้น้องกัญญากินเนี่ย ก็คือโมลานะครับ รวมถึงแม่วันดีด้วยแล้วก็มีความเป็นห่วงเป็นห่วงลูกนะครับ ในขณะเดียวกันตอนนี้ก็เป็นเรื่องราวของแม่โมลาที่กำลังรอคลอดนะครับแล้วก็น้องมิลินนะครับที่ได้เข้าสู่วันที่5แล้วนะครับลุงสวัสดิ์หมอสวัสดิ์พ่อตำแยของเราก็เป็นคนเฝ้าคลอดนะครับเป็นคนดูแล ตอนนี้ดูสะดือเป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้วก็ ไม่ค่อยได้พักหรอกอีกไม่นานหมายถึงว่าคืนนี้เลยแหละเขาจะเฝ้าคลอด รอติดตามดูกับ แม่โมลากันนะครับเพราะฉะนั้นก็ อยู่นะครับส่งกำลังใจให้กับคนทำงานด้วยกันนะครับแล้วเราก็จะสื่อสารและเล่าทุกอย่างนะครับที่เกิดขึ้น อย่างตรงไปตรงมาแล้วก็พยายามที่จะ บวกองค์ความรู้บางอย่างในสิ่งที่เรารู้นะครับเพื่อจะแบ่งปันกันโดยการเพื่อจะให้มีเจตนาว่าเรา อยู่ในพื้นฐานที่เราเข้าใจช้างเข้าใจควานนะครับขอบคุณทุกคนนะครับผมเล่ายาวนะครับ ด้วยวิดีโอนี้เพราะว่ามันมีเรื่องให้พูด นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องเล่านิดหนึ่งอ่ะไป ไม่ไป นึกว่าจะกลับไปหาแม่ไม่ยอมไป ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีนะครับ